คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ต่อวันบันเทิงครับและแน่นอนครับเรายังอยู่กับน้องแก้มกุลกรณ์พัชร์นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้รอบกาล่าบอกได้คำเดียวว่า ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสได้ไปดูละครเวทีอยู่สม่ำเสมอเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วว่าคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณเนี่ยเคยพูดไว้อยู่แล้วครับว่าละครเวทีเนี่ยมันคือการสื่อสารแบบสองทาง
อืม
เพราะนั้นเมื่อวานนี้รอบกาล่ามีคนในวงการไปดูเยอะมากกว่าร้อยชีวิต การสื่อสารเป็นไง feedback ในการส่งเสียงเมื่อกี้ผมเห็นใน วี ที อาร์ พี่นกสินใจแบบว้าวว้าวตลอดเลยอะ
คือเอาตั้งแต่ตอนที่แก้มอยู่บนเวทีเลยดีกว่าตั้งแต่ตอนเปิดตัว
อ่าฮะ
ตั้งแต่ตอนที่เรายังไม่ออกมาเลยดีกว่า
เออ
ก็คือรับรู้ได้ถึงพลังที่เต็มที่มากๆจากคนดู
เนาะ
อืม
มันมันสัมผัสได้จริงๆอะค่ะ
เสียงที่ส่งมาการปรบมือ
การปรบมือทุก
หรือต่างๆนานา
เออเออเออ
อย่างหรือว่าการที่ทั้งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดอะไรเลยก็ตามแต่มันมีอะไรอยู่ในมวลอากาศอะ
มันคือการสื่อสารสองทางเนาะ
เรารู้สึกได้แม้กระทั่งอยู่หลังเวที
รู้สึกได้รู้สึกได้และสิ่งนี้มันเป็นการช่วยนักแสดงอย่างมากๆเลยอะค่ะ
ช่วยยังไงฮะ
อืม
มันมันมา support จิตใจเราให้รู้สึกแบบว่าอิ่มแล้วก็พร้อมที่จะสู้แล้วก็พร้อมที่จะแสดงอย่างเต็มที่
เออเออ
เพราะนั้นคนที่ไปดูละครเวทีคุณคือหนึ่งตัวละคร
เออพูดอย่างนี้ได้ไหม
ในเรื่อง นั้นๆนะฮะ
คนที่นั่งอยู่ทุกที่นั่งจะหน้าจะหลังจะบนชั้นสองอะไรก็แล้วแต่
ใช่
ค่ะ
ทุกคนมีส่วนร่วมได้หมดเลย
เป็นเป็นส่วนขับขับเคลื่อนให้
อืมอืมอืม
เออ
ให้ให้ละครเวทีเนี้ยมันมีชีวิตชีวา
อืม
ครับ
คืออยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้หลายท่านอันนี้สำหรับท่านที่ไม่เคยไปชมนะดู
ใช่ค่ะ
เออ
ในโรงหนังเราอาจจะแบบต้องเงียบ
ส่งเสียงได้
แต่โรงละครเนี่ยนักแสดงต้องการนะ
ครับ
เขาส่งอะไรมาให้คุณคุณจะวีดว้ายคุณจะกรี๊ดได้หมด
เออได้หมด
มันมีฉากที่เหมือนประมูลของอ่ะ
ผมเนี่ยเกือบแล้วไอฉากนี้เราไม่ได้ spoil นะแต่มันมีฉากประมูลของเพราะในละครทีวีก็มีอยู่แล้วผมเกือบยกแล้วนะเพราะเรานั่งหน้าไงผมกะยกแบบ
เออ เออ
สามล้าน
นี
ได้ไหมเอาจริงได้ไหม
่
กลัวเขาเคาะแล้วไม่มีตังค์จ่าย
ลองดูไหมคะ
เฮ้ยลองได้เหรอ
เฮ้ย
ลองไหมคะ
อันนี้ไกด์สำหรับคนดูคนอื่น
เออ
แต่ที่สำคัญอย่างที่พี่คิวบอกนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยคนบันเทิงไปดูกันเยอะแยะมากมายแก้มพวกเราแอบไปพูดคุยกับเขาหลังจากที่ดูจบแล้วด้วยฟัง
ค่ะ อุ๊ย
feedback หน่อยไหม
ได้เลยค่ะ
เชิญครับ
จองจำเธอไว้ในดินแดนไรแสงตะวันเยือกเย็นปวดร้าวดวงใจ อีกไม่นาน
น้องแก้มก็เก่งมากๆค่ะ
ฉากที่มาแล้วมันทำให้เรารู้สึกระลึกถึงดีกว่า อย่างฉากที่เสียงลากโซ่คลืดมาผมก็กระดุนก็มองหน้ากันอุ้ย
นึกถึง อุ๊ยอุ๊ย
มีเหมือนเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าแล้วบาง dialogue เขาก็ ไม่ปรับเลยเป๊ะๆในบาง dialogue dialogue ที่แบบเทพแห่งการทำนายชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่ออุบลอะไรคือมันมันมันทำให้เรารู้สึกว่า remind ความทรงจำมากกว่า
มันนึกถึงใช่ค่ะ เป็นอะไรที่แบบเพราะทุกเพลงและทุกเพลงคือมีความหมายแล้วก็ทุกๆคนก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาได้แบบดีมากๆค่ะ
น้องแก้มก็แบบ โอ้ยเสียงกังวานใสเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เออขนาดอยู่ไกลๆดูห่างๆเนี่ยยังแบบว่ายังรู้สึกตาม คือเนื่องจากทั้งหมดทุกคนเนี่ยร้องเพลงเพราะมาก แล้วพอมันเป็น musical แล้วที่มันต้องสื่อสารด้วยเพลงเนี่ยมันความที่เพลงมันทุกคนร้องดีมากแล้วมันก็แบบจับใจเราอะเนอะเออแล้วมันก็เข้าไปมันก็เลยทำให้เราแบบว่าเอออิน
แล้วเสียงของพี่แก้ม กุลกรณ์พัชร์อ่ะโอ้โหนุ่มอย่างกับแบบปุยนุ่นอ่ะ คือมันนุ่มมากเลยครับ รู้สึกรักผู้หญิงคนนี้ รู้สึกว่าดูแล้วรักนางอุบลมากๆครับ คือเขาก็รักของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องบอกว่าเคยมีโอกาสได้ร่วมคอนเสิร์ตกับพี่แก้มกุลเนี่ยสองครั้งแล้ว แล้วเราก็เห็นความสามารถเข้ามาโดยตลอด แต่ว่าไม่เคยเห็นการแสดงแบบจริงจังขนาดนี้ แล้วเรามาดูแล้วแบบโหเขาเขาไปได้ขนาดนี้เลย แล้วก็ผู้หญิงตัวเล็กๆอ่ะสามารถที่แบบคุมเรื่องคุมทุกอย่างได้ขนาดนี้ต้องบอกว่าเก่งมากๆ แล้วก็อยากส่งกำลังใจให้พี่แก้มกุลนะครับ
คุณอุบลโอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเขาโผล่มาเขาเปิดตัวได้แบบ ทุกคนต้องอึ้งไปเลยอ่ะ เออครับแล้วก็พลังในการ ความคิดการเดิน character ของเขาคือแบบโหเก่งมากเก่งมากๆปรบมือให้ครับ สุดยอดทุกๆคน ทุกๆคนเลย
โอ้
เขินคุณเขินอยู่ใช่ไหม
แต่ละคนนะ ทั้งพี่สันสีแก้วหล่อผู้กำกับที่ทำให้เกิดพิศวาสกันทั้งเมือง
เออ
พี่ป้องพี่นุ่นอย่างนี้
เออ
โตโต้ก็พูดถูกนะว่าตัวคุณน่ะไม่รู้คุณเอาลมเข้าไปเก็บตรงไหนทำไมเสียงมันถึงพลังได้ขนาดนั้น
เป็นไงความรู้สึกตอนนี้คำชมสดๆจาก
ฟูกว่าเดิมค่ะ
มื่อคืน ฟูกว่าเดิม
ใจฟูกว่าเดิม แล้วก็ขอบคุณมาก ๆสำหรับทุก ๆกำลังใจจริง ๆ นะคะ
เอ้ยจริงๆแอบห่วงว่าคุณไม่เกรงใช่ไหมที่รู้ว่าแบบโหมีระดับเอกอุทั้งนักแสดงทั้งผู้กำกับมาอยู่ด้วยในในโรงละครเมื่อคืนอะไรเงี้ย
ชื่นใจ มันมันจะมีช่วงหนึ่งมันจะมี
ที่ตื่นเต้น
ที่ตื่นเต้นขึ้นมามากหน่อย แต่เราก็ต้องพยายามแบบว่าหายใจเข้าลึกๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ความเป็นมืออาชีพอะคุณ
ค่ะ
เทคนิคของเขา
นะแล้วก็การส่งมา
อืม
นะมันเป็น partner ไงมีการส่งเสียงมาปุ๊บทำให้เรามีกำลังใจ
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ไม่ใช่แค่มีคนชื่นชมอย่างเดียว คนที่เขาไปดูเนี่ยบางคนเขามีคำถามถึงคุณด้วย
คำถามด้วยเหรอคะ
อย่างคนคนนี้ฮะเจดเจดพิพัฒน์ครับเจ้าของ
ไม่ ไม่เผือกสิเช่
เออไม่เผือก
จำได้ไหม
เออ
ขนาดนรกยังลงไปเลยอะ
เออเออเออนอกจากเขาชมเขามีคำถามมาฝากถึงคุณด้วยอ่ะไปชมกันครับ
ค่ะ
เรารู้สึกว่าคุณอุบลในเวอร์ชั่นเนี้ยน่าสงสารจังเลย ในละครตอนนั้นเรายังมีความแบบ คุณอุบลเขาดุหรืออะไรอย่างเงี้ยตอนที่พี่นุ่นเล่นนะ ใช่มองว่าเป็นคนละแบบดีกว่า แต่ว่าให้อรรถรสที่ต่างกันแต่ว่าดีทั้งคู่ ผมอยากรู้อะผมอยากรู้ ว่าพี่ชอบซีนไหนที่สุด อยากรู้ว่าพี่แจ้พี่แก้มชอบซีนไหนที่สุดเพราะสำหรับผมแล้ว ผม ผมชอบทั้งหมดเลย ใช่ แต่ว่าอยากรู้ในฐานะนักแสดงคนหนึ่งอะเราอยากรู้ว่าเขาชอบซีนไหนที่สุดแล้วทำไม
เออผมก็อยากรู้กับคุณเจดด้วย
อืม
จริง ๆ อ่ะแก้มครับ
ค่ะ
คุณเล่นมาทุกฉากสำหรับผมมันเลือกไม่ได้ แต่อยากรู้จากตัวคุณ
คือโดยรวมอ่ะเราก็ชอบองค์รวมอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าจะต้องให้เลือกเลยนะคะ แก้มขอเลือกความแตกต่าง แก้มชอบซีนรวยๆของพี่ชายละกัน
เอ้า
ใช
อ๋อ
่
แต่
ชอบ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 
แต่เราพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
เพราะฉากนั้นก็คืออยากจะบอกคุณผู้ชมว่าในละครเวทีเรื่องนี้มัน
อ่าฮะ
ครบทุกรสชาติ
ใช่
ร้องไห้คือร้องไห้สุด สนุกคือสนุกสุด
ถูก
หัวเราะสุด ทำไมถึงชอบฉากนี้
เขาเออ
ซีนนี้มันเหมือนเป็น เป็นเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นละครเวทีจริงๆอ่ะมันเป็น
เออเออเออ
big number จริงๆอะค่ะที่แบบว่า
อืมอืม
มีตัวแสดงหลักที่แบบ ออกมา
ฉากนี้มันเหมือนตอนที่เราเล่นอยู่ที่แบบเวสต์เอนด์เลยวะ
ออกมา จัดเต็มอ่ะ ใช่ใช่แบบนั้นเลย
เนอะ เออ
skill พี่ชายเนี่ย
ใช่
สุดมากนะ
ค่ะ
ความสามารถเขาแบบมันว้าวเรามากเลยนะตอนนั้นน่ะ
ถูก
ใช่แล้วก็ยังได้มาแบบรวมกับ ensemble อีก
ใช่พออองซอมมาปุ๊บมันยิ่งเหมือนแบบเวสต์เอนด์ที่คุณแบบเคยไปเล่นที่อังกฤษทุกอย่างมันมา
เออ ผมว่าเราแง้มแค่นี้ดีกว่า
สนุกมาก
เออ
ถ้าอยากรู้ว่าฉากรวยรวยรวยนี่เป็นยังไงต้องไปดูเองนะ
ครับ
ต้องมา
เออ
อ่
ดูเองค่ะ
ต้องมาดูโอ้
ามีอีกหนึ่งคนครับที่ส่งคำถามมาด้วยน้องมิวสุภสิทธิ์ครับ
โหคือพี่แก้มอะครับผมตอนตอนฉากที่เขาเปิดตัวมาเราเราจะรับรู้ได้ได้ถึงแบบความน่าเกรงขามของเขาอะตั้งแต่ท่ายืนเลยนะผมรู้สึกว่า เขาสร้าง character มาได้มีมีมีพลังมากครับผมแล้วก็ คือเหมาะสมกับคุณอุบลน่ะที่อยู่มาหลายร้อยปีครับแล้วก็สั่งสมความแค้นสั่งสมการฆ่าการเฝ้าสมบัติแล้วก็ต้องฆ่าคนมาเยอะแยะมากมายมันทำให้ character ที่เขาเล่นออกมา คือรู้สึกว่าเหมาะสมมากๆอยากถามว่าชอบตัวพระเอกไปได้ยังไง <laughs> ชอบพระเอกไปได้ยังไง เออเขาเขาฆ่าเราขนาดนี้อยากรู้ว่าทำไมถึงรักพระเอกขนาดนี้อะไรเงี้ย
เออ
โอ้ดี
โอเค
เออรักได้ไง
<laughs> ถ้าถามในฐานะ เป็นตัวเองนะเป็น
อ่ะแก้ม
ตัวแก้ม
แก้มเนี่ย
คุณแก้มคุณกร
เองอ่ะ
บ้าเหรอ
พัฒน์
ไม่รักแล้วเหมือนกันคือแบบโกรธ
เออ อ๋อ อ๋อถ้าเป็นบุคลิกแก้มไม่รัก
รอ
โกรธถ้าเป็นถ้าเป็นผู้หญิงอะโอ้โหฆ่าเราตัดคอ
เออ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 
แต่คุณไม่ฟังเหตุผลเหรอ
ขนาดนี้ คือแบบแต่ตัดคอไง
ต่อให้รู้เหตุผล
อ๋อโอเค
คือ
ก็ไม่รักแล้ว
เฮ้ยไม่ไหวนะตัด
เอาไม่
อ่า
คอ
ไหว
ฮะ
เนี่ยแต่ว่าในฐานะ
ฟังนะ เออ
คุณอุบลคือเราก็ต้อง
ครับ
ใช่ไหมคะต้องคิดในมุมมองนี้ก็คือ รักมากด้วยแบบว่าหน้าที่ที่เขาที่ที่เขาทำอ่ะเขาทำเพื่ออะไรเขาทำเพื่อแผ่นดิน
อืม อืม เขาทำเพื่ออะไรเออ
อันเนี้ยตรงเนี้ยเข้าใจเพราะว่า เราก็รักแผ่นดินที่สุดเหมือนกัน
อืม
มันเกี่ยวข้องกับวิธีคิดของยุคนั้นด้วยหรือเปล่าในความเป็นคนอุบลในวันนั้นน่ะ
อืม
ใช่ค่ะก็คือก็คือ
เออ
ความความรักที่ที่มีความเข้มข้นมากๆแล้วก็ความเข้าใจความเสียสละตรงเนี้ย
อืม
ก็เลยก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คุณอุบลเนี่ยเข้าใจในตัวของพระอัก
เออแต่ผมเข้าใจนะเพราะว่าตอนที่เขายังไม่รู้เขาก็แค้นไงแต่พอเขารู้เขาก็ทำใจไม่ได้เพราะมันเป็นความรักที่เขามีให้กันน่ะ
เอ อ ถูก ซึ่งไม่น่าเชื่อนะในละครเวทีระยะเวลาประมาณ
เออ
สองถึงสาม ชั่วโมงตรงนี้ทำให้คนดูรู้สึกได้นะ
ฮะ ครับ
อันนี้ต้องไปชมเองนะแล้วคุณจะเจอแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนักแสดงคนนี้เริ่มต้นจากรัชดาลัยเธียเตอร์ตอนนั้นเป็นมิสไซงอนใช่ไหม
ครับ ฮะ
ใช่
อ่
ออกเป็นนางเ
ค่ะ
าแล้วคุณก็ไปเติบโตบนเวทีเวสต์เอนด์อังกฤษ
อก
ใช่ค่ะ
วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราเองไม่มีโอกาสไปตรงนั้นแบบแก้มอะแก้ม
อยากถามอ่ะ
เออ
ถามแทนเลยแล้วกันนะระดับอินเตอร์แบบนั้นกับที่คุณได้กลับมาเล่นในเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
ค่ะ
มันเหมือนหรือแตกต่างกันยังไง นะการเตรียมตัวการซ้อมอะไรแบบนี้ รวมไปถึง
ค่ะ
production ด้วยนะเวทงเวทีทั้งหมด
อ่า ก็จะมีการมีความแตกต่างเล็กน้อยค่ะก็อย่างเช่นที่ที่ West End เนี่ยในการเรียกนักแสดงให้มาให้มาเตรียมตัวที่ที่ที่เวทีอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าน้อยหน่อย
อืม ครับ อืม
ค่ะอย่างเช่นถ้าเล่นทุ่มครึ่งเนี่ยเขาเรียกมาเอ่อเริ่มวอร์มเสียงวอร์มร่างกายหกโมง
เออ โอ้
คือมันมันมันสั้นมากๆมันสั้นมากๆค่ะแล้วทุกคนก็คือดูแลตัวเองแล้วก็นักแสดงหลักทุกคนก็แต่งหน้าเอง
น้อยมากนะ เออเออ ครับ เอออู
อะไรแบบนี้เลยเพื่อเป็นการเหมือนว่าเข้า
ว้าว
character
โอ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
เค
แต่ถ้าเกิดเป็นที่ไทย
ซึ่งจะต่างกับที่นี่ก็ก็จะมีทีมแต่งหน้าให้ดูแลหมดทุกอย่างซึ่งอันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นเป็นข้อดีเหมือนกัน
อ่า ดูแลหมด
อ่าฮะ
เออ
ของเราแต่นักดูแลนักแสดงอย่างอย่างอย่างดีและใกล้ชิดมากๆและนอกเหนือจากนั้นแก้มรู้สึกว่าเรื่องของแสงสีเสียง
ครับ เออ production เออ
คือที่นี่คือเทียบเท่ากับที่ทั้ง West End และ
โอ้
Broadway เลยนะ
มีหมดนะ
โอ้
ใช่ค่ะมันยิ่งใหญ่จริงๆ
คือคนไทยดูที่เมืองไทยคือไม่แตกต่างจากระดับโลกเลย
คือแก้มรู้สึกว่าแบบฉากอะไรแบบ
ฉาก lighting
อลังการแล้วก็แบบว่าเฉียบคมมากๆอะในการที่เขาออกแบบมาในลักษณะนั้น
เออ
อ่าฮะ
ค่ะแล้วก็ด้วยเรื่องของเอ่อผลงานการกำกับของพี่บอยเอง
ฮะ เออเออได้
ครับ
นี่ก็
กลับมาเจออีกครั้ง
เทียบเท่าเหมือนกันแล้วพี่บอยเป็นคนที่ใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยอะค่ะเหมือนอะไรที่เรารู้สึกว่าเราฟังตอนแรกแล้วรู้สึกขนลุกอยู่แล้วอะแต่บางทีพี่บอยจะมีการเหมือน
เนอะ อืม เออ รายละเอียดเล็กๆเออ
ติหรือแก้อะไรนิดนึงแล้วพอเราได้ฟังอีกทีอย่างที่พี่บอยแก้ไปอ่ะเอ้ามันดีขึ้นจริงๆอ่ะ
จริง
อ่าฮะ
คือแบบพี่บอยทำได้ยังไงอะคะใช
ครับ
นี่คุณผู้ชมแก้มเล่าไปพร้อมกับขนลุกไปนะ
่
ตอนนี้ผมบอกเลยนี่คือความอินของน้องแก้ม
เออเออเออ
ในฐานะบทบาทของคุณอุบลด้วย
อืม
ค่ะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วพูดมาขนาดนี้แล้วครับคุณผู้ชมครับ พรุ่งนี้จะเป็นรอบแรกอย่างเป็นทางการนะครับ กับพิศวาส The Musical ใครยังไม่มีบัตร อย่าลืมไปอุดหนุนได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาและทุกช่องทางวันนี้ขอบคุณแก้ม กุลกรณ์พัชร์ครับ ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับน้องแก้มคร
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.